สวัสดีค่ะ ติ้งนองติ้งนองไกด์แพทมาแล้วจ้า มาพบกันคลิปนี้ค่ะ เป็นผ้าไหมสุรินทร์อีกแล้วค่ะ ที่ไกด์แพทได้ช่วยเหลือแม่ค้า ทุกท่านจะได้บุญกุศล แล้วก็ไกด์แพทก็เป็นสะพาน เพราะว่าแม่ค้าต้องการพื้นที่ในการขายช่อง ในคลิปนี้จะเป็น ผ้าไหมจาก2อำเภอคืออำเภอขวาวสุรินทร์ซึ่งมีหลายตำบล อันนี้จะเป็นตำบล อะไรเนาะตำบลตากูก แล้วก็อีก2ผืนจะเป็นมาจากอำเภอศรีขอรภูมิค่ะ ตอนนี้เราไปชมผ้าไหมกันเลยค่ะ ซึ่งคลิปนี้ก็ช่วยอุดหนุนแล้วก็ชมกันเพลินๆ ไม่ซื้อไม่ว่ากันกดถูกใจได้ด้วยนะคะสำหรับผืนที่1นี้ เป็นลายผกาสปือหรือว่าเรียกว่า ดอกมะเฟืองนะคะ นี่ค่ะ เป็นราคาเบาๆเลยนะคะ โปรพิเศษเพราะว่าแม่ค้าบอกว่า ขอใช้พื้นที่นะคะ เพราะว่า อยากได้อยากขายก็เลยนำมาให้ชมนะคะ เป็นผ้าไหมที่ไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ แล้วก็ มีเจือยด้วยนะ เดี๋ยวแพทให้ดู มี2ผืนให้เลือกนะคะ นี่ค่ะ ขายราคานะคะ คือยังไม่อาบน้ำยา ขาย 1,400 แล้วก็ส่ง 50 บาท ถ้าต้องการให้อาบน้ำยาก็ได้ค่ะ มีเจยแบบนี้ นะคะ ปากกาสเปอร์หรือเรียกว่าดอกมะเฟืองค่ะ ทอ3ตะกอค่ะ อ้อ ทอ2ตะกอค่ะ คุณผู้ชม ด้านนอกด้านในเหมือนกันค่ะ ขออภัยค่ะ เป็นการทอ2ตะกอนะคะ 1,400 นะคะ แต่ว่าเป็นค่าขนส่ง 50 บาท แต่ถ้าอยากอาบน้ำยาเย็บริมก็เพิ่มกับไกด์แพทมาได้ค่ะ ก็คือบวกอีก100 บาท อันนี้ให้คุณผู้ชมเป็นคนเลือกเองนะ ไม่อาบก็ไม่เป็นไร ไม่เย็บริมก็ไม่เป็นไร นำไปตัดได้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ไกด์แพทช่วยเหลือแม่ค้า จากที่อำเภอขวาวศรีนครินทร์ซึ่งอยู่ตำบลตากูก ค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวนุ่งให้ชมแบบนี้นะคะ ให้ชมแบบนี้ นี่เลยค่ะ ปากกาสปือ ภาษาไทยก็ ดอกมะเฟืองเขาว่ากันนะคะ สวยไหมคะ ผืนที่1นี้ นะคะ มีเจแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นุ่งสดนะคะ ได้เลยก็นุ่งธรรมดาแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมก็นุ่งธรรมดาแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วผ้าไหมนุ่งธรรมดาค่ะ นุ่งธรรมดานะคะ แต่น้องแพทขออนุญาตให้ทำแบบว่า เนี่ยค่ะ นุ่งธรรมดาแบบนี้ ผ้าไหมก็คือนุ่งได้ค่ะ ใส่เข็มขัดนะคะ อันนี้ขอแบบเร็วๆนะคะเพราะว่ามีเวลาน้อยในการใช้พื้นที่ถ่ายทอด ถ่ายเป็นคลิปนะคะเพราะว่าถ้าพูดยาวคลิปจะยาวนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะชมแล้วหนีไปชมช่องอื่นติ้งหน่อยติ้งหน่อยช่วยดูไกด์แพทหน่อยนะคะเพราะว่าไกด์แพทช่วยเหลือแม่ค้านะคะต้องมาถ่ายทำแบบว่าไม่อัดเสียงนะคะแล้วมาใส่ตัวเลขทีหลังเนื่องจากว่าไกด์แพทไม่มีเวลาลงเสียงคลิปเนื่องจากว่าไกด์แพท มีภารกิจหลายอย่างเลยค่ะแล้วก็แม่ค้านำมาให้ หลายอำเภอนะคะต้องช่วยกัน ไม่ต่ำกว่าแบบ 40-60 ผืนเลยค่ะคุณผู้ชมนี้นะคะเป็นเบอร์1สำหรับลายปากกาสปือหรือว่าดอกมะเฟืองค่ะ ขนาด1 คูณ 2 เมตรนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาชมผืนที่2สำหรับ ลายปากกาสปือซึ่งสีอันนี้จะเป็นเหมือนออกเป็นม่วง แต่ทีนี้สีนี้ จะเป็นสีออกน้ำตาลให้ชมต่างกันเห็นไหมคะ ให้ชมนี่ค่ะ นี่กล้องจะเป็นแบบนี้เลยค่ะอันนี้จะเป็นม่วงนี้จะเป็นน้ำตาลเพราะฉะนั้น ราคา 1,400 ค่ะปกติไม่เคยโพสต์ขายผ้าไหมราคานี้เลยแต่ว่าช่วยเหลือแม่ค้าแล้วก็ขอค่าขนส่ง50 บาท40 บาทก็ได้1,440 บาท นะคะ ช่วยเต็มที่ไม่อาบน้ำยาไม่เย็บริม นี่เลยค่ะผืนนี้เจือยสวยค่ะ นี่นะคะ ปากกาสปือขแมแคลปากกาสปือไทยกีเฮาดอกมะเฟืองค่ะ นะคะ2 ตะกอค่ะเมื่อกี้นี่ค่ะวิธีการนะคะวิธีการดูผ้าไหมถ้าหน้าหลังเหมือนกัน1ก็คือทอ2ตะกอหรือ4ตะกอคือผ้าไหมราชวัตรค่ะ ที่ทอสลับกันไปมาอันนี้2ตะกอค่ะ นี่เลยนะคะ ให้ชม นี่ค่ะ นุ่งสดได้เลยค่ะคุณผู้ชม นุ่งสดเห็นไหมคะสวยไหมคะ เนี่ยผ้าไหมถ้าเกิดว่าเราไม่ไปทำอะไรนะคะไม่ไปอัดกาวเนี่ยจะเย็นนี่ค่ะแพทใส่แล้วเย็น สวยมากเลยค่ะ ถูกสุดๆแล้วค่ะช่วงนี้ผลประโยชน์ตกเป็นของคุณผู้ชมเนื่องจากว่าผ้าไหมราคาแบบนี้แม่ค้า บอกว่าขอให้มีพื้นที่ โพสต์ก็ยินดีนำมาโพสต์ขายเพื่อจะนำไปซื้ออุปกรณ์ผ้าไหมได้มาทออีกนะคะไกด์แพท เป็นคนกลางค่ะช่วย เหลือทุกคนแล้วก็รักแม่ค้าทุกคนอยากช่วยทุกคนเลยแต่ว่า แม่ค้า จะรู้สึกอย่างไรก็ต้องต่อเมื่อผู้ที่รับชมเมตตาซื้อไปเพราะชอบนะคะ ไม่ชอบไม่ใช่ว่าเพราะสงสารซื้อไปเพราะว่าอยากซื้อแล้วก็สวยถ้าไม่ชอบไม่ต้องซื้อนะคะ 1,450 บาทสำหรับ 02 เป็นผกาสปือนะ ให้เลือกกันเลยว่า ชอบผืนไหนนะ สำหรับนี้เนาะ นี่นะคะนุ่งให้ชมสำหรับเดินใกล้ๆค่ะ เนี่ยเพื่อคุณผู้ชมเลยตอนนี้ไกด์แพทมีเวลาน้อยต้องใช้ไมค์แล้วก็พากจากไมค์เลยแล้วก็จะลงแค่ใส่แค่ตัวหนังสือค่ะจะไม่ได้พากเสียงเพราะว่าไกด์แพทจะทำงาน2อย่าง ก็คือต้องอัดคลิปแล้วมาลงเสียงไกด์แพทขอลงเสียงโดยการใช้ไมค์ตรงนี้แล้วก็มาใส่ตัวหนังสือแล้วโหลดลงนะคะอัปโหลดลงโปรแกรมเสร็จแล้วก็ค่อย สำหรับไปอัปโหลดลงช่อง YouTube เพราะฉะนั้นใช้เวลาค่ะช่วยรับชมหน่อยนะคะ สำหรับ 02 นี้นะคะอันนี้เป็นของอำเภอขวาวศรีนครินทร์ซึ่งเป็นอำเภอที่ทอผ้าไหมในหลายตำบลนะคะนี่คือตำบลตากุกถ้าจำไม่ผิดนะรักทุกคนนะคะอยากโพสต์ช่วยทุกคนถ้าทุกคนรับชมแล้วก็อยากให้มีพื้นที่นี้ติดต่อไกด์แพทมาได้เลยค่ะช่วยเหลือทุกช่วยเหลือทุกคนแล้วก็ผืนนี้สวยมากเลยค่ะเป็นผ้าไหมลายขอเจ้าเป็นลายพระราชทาน นะคะเป็นการทอ3ตะกอไม่ค่อยเห็นจึงนำมาอำเภอศรีขอรภูมิค่ะ หมากโคลนด้วยสีจริงคือตามกล้องแบบนี้เลย นะคะแพทย์อธิบายนะคะว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอท่านประทานลายนี้มาเนื่องในวันประสูตินะคะ ต้นปีก็คือ S มีความหมายว่า S 10 บรรทัดก็หมายถึงพระนามนะคะสิริวรรณวรีแต่ว่า S นี้บังคับต้องมีทั้งหมด10 บรรทัดหมายถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ซึ่งเป็นพระราชบิดา แล้วก็จะมี ด้านล่างที่เป็นรูปหัวใจก็หมายถึง Eternal Love ก็หมายถึงพระสกนิกรของคนไทยที่พระองค์รักจึงเป็นลายพระราชทานที่บังคับทำต้องทำแบบนี้ นะคะนี่ค่ะเพราะฉะนั้นผืนนี้นุ่มมากเลยสวยมากเลย พลิ้วเลยนะคะ3ตะกอถ้าไม่สวยไม่เอามานะคะจากศรีขอรภูมิ ลายขอเจ้าฟ้านะคะ สีจริงเป็นอย่างนี้เลยนุ่มมาก นะคะไม่ค่อยเห็นและเป็นลาย เป็นสีที่คลาสสิกมาก นะคะเพราะแพทนำโพสต์บางครั้งก็เจอ 5-6 ตะกอมันก็จะทอยากนะคะอันนี้เป็น3ตะกอ3ตะกอก็คุณผู้ชมสงสัยว่า3ตะกอคืออะไรการเหยียบตะกอเกิดทำให้เกิดลวดลายค่ะ ทำให้เกิดลวดลาย จึงต้องมีทักษะนะคะเหยียบตะกอผิดลายก็ไม่ขึ้นแต่ว่าต้องมัดหมี่เก่งด้วยเพราะฉะนั้นคนมัดหมี่ก็ต้องเก่งคนทอก็เก่งคนทออาจจะเป็นคนเดียวกันกับคนมัดหมี่หรือว่ามัดหมี่อย่างเดียวก็ได้นะคะ ผืนนี้ไกด์แพทนุ่งให้โชว์ค่ะ นี่เลยค่ะ สวยไหมคะ สวยมากเลยเมื่ออยู่ในตัวคนเพราะว่าผ้าไหมมีมิติค่ะเมื่ออยู่ในตัวคนสวยหมดเลยค่ะ นี่นะคะทุ่มสุดฤทธิ์เลยค่ะ เพราะว่าไกด์แพทไม่มีเวลาพากละไกด์แพทต้องทำหลายอย่างเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ราคานะคะ เท่าไหร่ดีคะ 2,750 บาทพร้อมอาบน้ำยาแล้วก็เย็บริมให้ค่ะ ผืนนี้ดูพลิ้วสวยมาก รีบติดต่อมานะคะ 0812571709 สวยไหมเอ่ยติ้งนองติ้งนองให้ไวให้ไวนะคะแล้วก็ผืนสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ไกด์แพทจะโพสต์ไม่เยอะจะได้ไม่ยาวนะคะแต่ว่าให้ชมเป็นกำลังใจกดถูกใจให้ด้วยนี่คือ3ตะกอนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะบอกว่า5ตะกอผ้าไหมให้ความรู้นะคะ3ตะกอ5ตะกอการทอราคาก็ต่างกันนะคะเพราะ3ตะกอต้องถูกกว่า6ตะกอ6ตะกอก็ต้องแพงกว่านะคะ นี่เลยค่ะสำหรับ 03 เป็นลายขอเจ้าฟ้าสีชมพูค่ะ 2,750 บาทอาบน้ำยาเย็บริมพร้อมส่งเลย และก็ผืนนี้ผืนสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ค่ะ เป็นย้อมสีธรรมชาติจากสีขอรภูมิมีหน้านางชายคลุยทอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะ นี่นะคะให้ชม นี่คือมีหน้านางตามที่แพทยืนอยู่เป็นสีจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยค่ะ นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่เลย เดี๋ยวให้ชมลายใกล้ๆเป็นลายขอนะคะที่เพิ่งหัดทำ ไม่ใช่ขอเจ้าฟ้าลายตะขอ นะคะ ลายตะขอแล้วมีหน้านางเพราะฉะนั้นไม่ใช่ลายพระราชทาน ลายตะขอก็คือ ตัว S นะคะเหมือนตัว S นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะเป็นย้อมสีธรรมชาติซึ่งใช้คลามคลั่ง แล้วก็ประดู่แล้วก็ตามด้วยการหมักโคลนนะคะนี่คือสีธรรมชาติแล้วหมักโคลนแล้วนุ่มมากนะคะนุ่มมาก นะคะให้ชมนะคะผืนนี้ ราคา 3,000 3,000 เท่าไหร่ดีคะ 3,350 บาท นะคะ ถ้าต้องการมาคุยกันนะคะสามารถต่อรองกันได้ ถ้าอยากได้นะคะ นุ่งให้ชมค่ะ ว่าสีจริง จะดูเหมือนเป็นสีน้ำตาลเหมือนที่แพทยืนอยู่เลยค่ะคุณผู้ชมจ๋า นี่เลยนะคะ นี่ค่ะมีมิติ เมื่ออยู่ในตัวคนและเป็นย้อมสีธรรมชาติด้วยค่ะ นี่เลยนะคะ สวยไหมเอ่ยติ้งนองติ้งนอง มีชายคลุยด้วยนะคะ ติดต่อมาได้ค่ะ 50 บาทย้อมสีธรรมชาติค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นทวนคุณผู้ชมนะคะ นี่ค่ะสำหรับผืนที่4ค่ะเป็นลายตะขอค่ะ มีหน้านาง มีหน้านางค่ะลายตะขอนะคะ 3,350 บาท ยกดอกเม็ดพริกไทยลายตะขอค่ะสีน้ำตาลค่ะยืนอยู่ตรงนี้เป็นกล้องเลยตามกล้องเลยนะคะ นี่ค่ะให้ชมลายชัดๆเม็ดพริกไทยลายตะขอนะคะผ้าไหมมีเจ้าของก็ต่อเมื่อคนชอบถ้าชอบก็เอฟไปนะคะนี่เลยค่ะ นะ อย่าลืมนะคะ03จะเป็นลายนี้ค่ะ ลายขอเจ้าฟ้านะคะ03ก็คือราคานี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ 2,750 บาท นะแล้วก็สำหรับลายปากกาสปือมี2สีนะคะ อยากได้สีไหนสีม่วงนะคะ สีม่วงอันนี้จะออกเป็นม่วงนะคะม่วง แล้วก็เป็นสีน้ำตาลทักมาได้ค่ะอันนี้ 1,450 ถ้าอาบน้ำยาเย็บริมบวกเพิ่มแต่ถ้าไม่อาบก็ราคานี้ส่งถึงบ้านท่านเลยค่ะเพราะฉะนั้นให้ไวให้ไวนะเดี๋ยวไกด์แพทจะบอกว่า ตอนนี้มีผ้าไหม ที่เป็นผ้าไหม ทั้งหมดนี้นะคะเป็นผ้าไหมยกดอก หลากสีนะคะแล้วพบกันในคลิปหน้า หลากสี นี่ค่ะ สีดำ สีดำก็มีนะคะ สีดำก็มีเห็นไหมคะแล้วพบกันในคลิปหน้าสีน้ำเงินก็มีสีน้ำเงิน แล้วก็ เปลือกไหมก็มีค่ะ เปลือกไหมก็มีสีเขียว นี่นำมา2ผืนเลยค่ะ2เมตรค่ะเปลือกไหมราคาเปลือกไหมจะถูกกว่าเพราะฉะนั้นพบกันในคลิปหน้า ถ้าท่านใดอยากได้ นะคะเยอะแยะเลยค่ะ นี่เลยค่ะสีชมพู สีเหลือง นะคะแล้วก็สีครีม เยอะแยะเลยที่อยู่ตรงนี้แหละค่ะทั้งหมดเลยพบกันในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับในวันนี้นะคะแล้วพบกันในคลิปหน้าอย่าลืมทักทายและก็อุดหนุนในคลิปนี้สักผืนให้ไกด์แพทชื่นใจหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะอย่าลืมกดถูกใจให้หน่อยนะคะแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้งจะได้รับชมทุกคลิปค่ะแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย